มีเพชรภูเขียวนี่ออกมาเดินเบียดแล้วนะครับเรียกว่าถึงตัวตลอดทั้งหมัดทั้งแข้งมียาฉีดมา 200,000 บาทนะครับให้กับเพชรภูเขียวเอาต้องเบียดต้องลุยโอ้โหแต่ว่าเจเจนี่นิ่งเหลือเกินรุ่นพี่เก๋าเกมนะครับเลือกออกนะครับออกแต่ละดอกนี่โอ้เนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะแข้งขวานี่หนักแรงจริงๆ
โอ้โหเตะโดนการ์ดก็จริงนะครับแต่ว่าการ์ดนี่แม่ไปกระทบใบหน้าเมาได้เหมือนกันนะครับ พยายามจะเอาคืนครับคู่นี้นี่อะไรยังเป็นไปได้หมดนะครับไม่ได้นับนะครับยกที่ผ่านมาแค่ชะงักยังไม่ได้นับนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้เปลี่ยนเกมใหม่แล้วโอ้ยอ้าวแล้วนี่ครับมาโอ้โหต้องนี่ครับอ้าวนี่ครับมาโอ้ยศอกศอกศอกพลิกเกม
โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆครับตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วเพชรภูเขียวทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาเป็นชุดเอาดูนะครับว่าเจเจนี่จะไปรับเยอะก็ไม่ได้โอ้โหเอาเลยครับ